เราไม่เป็นนะ
โอเคครับตอนนี้นะครับผมจะให้สมาชิกที่ได้3แต้มมา เสี่ยงดวงกันนะฮะใครที่ โอน้อยออกแล้วใคร ออกน้อยได้เข้ารอบนะฮะใครออกมากให้อยู่ลุ้นต่อแล้ว2คนสุดท้ายยิงฉุบกันนะฮะใครแพ้ตกรอบหมดสิทธิ์เข้ารอบ2นะครับถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ครับพร้อมแล้วเริ่มเลยครับโอน้อยออก
โอน้อย
ออก2คน2คนนะเข้ารอบไปแล้ว2นะฮะ เอาแล้ว โอน้อยออก เข้ารอบ3คนเอาละยิงฉุบใครแพ้ตกรอบครับ
เป่ายิงฉุบ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
อะไรคืออะไร
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวมันตั้งใจอะไร อันนี้คืออะไร
ไม่เคยเล่น
มันมี
ไกลไกลอย่างนี้
ค้อน กรรไกรอย่างนี้ แล้วก็กระดาษอย่างนี้
แพ้ใช่ไหม
อันนี้คือออกกรรไกรใช่ไหมแพ้ครับอันนี้กรรไกรเบี้ยวนะฮะโอเคครับโอ้ได้เข้ารอบนะฮะ เดี๋ยวผมจัดกวนให้ อาจารย์ชื่ออะไรนะครับอาจารย์สมฤทธิ์นะครับโอเคครับ
สมฤทธิ์ อย่างนั้นต้องเอาอาจารย์